สวัสดีใคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน วันนี้ลองเอาน้ำผึ้งมาให้แพนด้าทานนะคะ ลองดูซิจะชอบไหม อ่ะ อ่ะลูกอ่ะลูกลองลอง ลองสิลองสิ อร่อยไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่ เอาลูกอ่ะ ลองสิลูก อร่อยไหมคะ อร่อยกว่านมไหมลูก อืม อร่อยไหมคะอ้าแผลบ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 อ่ะ มันไม่หอมเหมือนนมข้นหวานอ่ะ แต่มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะลูก
ชอบกินเลยล่ะน้ำผึ้ง
อืม เอาลูกอ่ะ อืม อืมอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมลูกอ่ะ อย่าให้หนูมันกินของหนูมันนะ อืม อืม ลองดูอีกไหมลูกอ่ะ ลองอ่ะอ่ะน้ำหวาน น้ำผึ้งกินแล้วมันจะเป็นอายายายุทธนะจะเด็ก อร่อยไหมล่ะอืม
แต่หมอเขาบอกมันก็เป็นยาเบาหวานเป็นเบาหวานเหมือนกันนะเว้ย